นะมันได้กินก๋วยเตี๋ยวบ้านดงน้อยพี่น้อง
เออ
ซื้อร้านอย่างก่อนเหรอ ร้านใหญ่ก้องติ อยู่ตรงกลางบ้านดงน้อยผู้ใดพี่น้องผู้ใดผ่านมาก็มากินเด้อครับผมมากินหลายเที่ยแล้ว เนี่ยแซ่บๆครับ น้ำซุปเหรอแซ่บ
ไม่ยังอีหยังไม่ยังยัง
เอกสารครบเฮ็ดให้เร็วๆแค่นั้นเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
มามา
มาใส่น้ำ
บัวมามาใส่น้ำ
มาใส่เครื่อง
พี่น้องเดินผ่านไปผ่านมานี่คือสิดีใจครับว่า
โอ้ปกติบ่ออกมาง่ายเลยหน่วยงานนี้ง่ายอย่างเสียอันนี้เขาออกมาให้เฮานี่สุดยอดเลยนะ
ครับ
เอาเห็นอะไรวื่นๆลงมาเดี๋ยวเบิ่งจะว่าเอ้า
บ่แม่น
มันหยังมาบาดนี่วะ
ทางเฮาตัวนี้
อันทางเส้นนี้มาเฮ็ดดูแท้
ไหนครับ
นี่
อ๋อ
บัดนี้สิแบบถาวรมาบัดนี้
กับบ่ทันได้ถาวรปานใดครับ มีงบหน่อยก็เฮ็ดไปตามน้อย
ลาดทองคำ
งบหลายก็เฮ็ดไปตามหลาย
ยายอันทาวรลาดทองคำบ่
นะ
ลาดทองคำ ทาวร แนวรถเหยียบเนาะเฮ็ดดีอย่างกระดอกกระเดีย
บางนึงหันกับว่าขี้ดินไปเทสนดอก
อันนี้ทางชลประทานเพิ่น มาเฮ็ดชลประทานนี่
เฮ็ดฝ่ายบ่นะครับบ่ได้เฮ็ดทาง
เฮ็ดฝายครับ มาเฮ็ดฝายมาเฮ็ดทาง
แต่ผัดว่าเป็นอหย่างมาบ่ได้ไปเห็นจ้าเทียอยู่
ไปเบิ่งตัวบัดนี้
เฮ็ดหยังคันบ่คัดค้านมันดีเบิดนะ เฮ็ดหยังเขาละคัดค้านน่ะบ้านนั้นบ่ได้
แซ่บพี่น้องแซ่บแม่ก้องชวนชิมอู้ไปคุณนะ
ถึงถ้าผู้ใหญ่กับอบตห้างแท้ปิดใจ บ่ได้ซ้ำ บ่ได้จักเตียบ่